วันนี้มีอัปเดตเกม Shindolife ที่โคตรสารเลวของเกมอัปเดตมากๆนะครับ เป็นการอัปเดตที่สารเลวที่สุดครับโอเค เรามาดูคลิปกัน
Famille y trouve son compte.
เราไม่ต้องดูคลิปครับ มาอ่านใต้คอมเมนต์ นี่คือโค้ดใหม่2โค้ด เดี๋ยวผมแจกไว้ใต้ description ตอนนี้สปริตหรือซาซันโอเวอร์ชันแรกจะ drop wave ที่ 15 โอกาสครึ่งหนึ่ง 50-50 ตอนนี้เปลี่ยนไปที่จาก wave 15 นะครับ ฟังผมนะ จาก wave 15 ฟังผมนะครับ wave 15 ฟังใช่ไหม จาก wave 15 เป็น wave 10 โอกาส drop ฟังนะทุกคน ไม่ มันไม่ดีสำหรับคนที่เล่นมาก่อน แล้วมันจะด่ากลับแน่นอน มันจะกระแสตอบรับ ฟังนะ สมุลิตสปิไลจาก 1/15 เป็น wave 10 โอกาส drop 100% สมุลิตสปิไลได้แก่ บังไค ซาโทริ โฟร์แล้วก็อันใหม่ ของใหม่นะครับ ของใหม่นะ เปลี่ยนจาก wave 30 เป็น wave 15 drop 100% โคตรไม่โอเค 2 คามะ ฟังดีๆนะทุกคน ฟังดีนะครับทุกคน ทุกคนฟังอยู่ใช่ไหม ในคลิป คามะ 1/50 เป็น 1/20 เป็น 1/20 What? Wow dude what do you mean? What do you mean dude? เฮ้ย ชี้ control พวกเฟรมไฟ liquid air จาก 1/50 เป็น 1/25 10 หางจาก 1/30 เป็น 1/2 What dude? แล้วที่พวกกูเล่นมา แล้วที่พวกกูเล่นมา แล้วที่พวกกูเล่นมาคืออะไรอ่ะ ไม่ดีครับ น้อง น้องตาทีวีน้องดีสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่มันไม่ดีสำหรับผู้เล่นเก่า ไม่เกมยังไม่อัปเดตใจเย็นนะน้องเกมยังไม่อัปเดต เกมยังไม่อัปเดต เกมยังไม่อัปเดตนะ มันไม่โอเคสำหรับผม อันดับแรก ผมทำร้านแบบนี้ก็คือ เอ้ย กูลงเว็บเอดีรอเฮียอะไรจะจ้างร้านวง จะลงทำไมอ่ะ จะจ้างร้านทำไมอ่ะ โทษนี่เป็นสิ่งเด็กๆเด็กๆห้ามดูนะจ๊ะ เพื่อ มันคือเฮียครับ มันไม่ดีครับ ส่วนตัวคอมเมนต์อาจจะคนผู้เล่นใหม่จะโอ้สุดยอด เกมดี ดีมากเลย อัปเดต drop ง่าย กูที่นั่งเล่น 4 5 6 ชั่วโมงกว่าจะ drop ตัวหนึ่ง แล้วมึงมาปรับ rate แบบนี้ภายในไม่กี่วันเหรอ ไม่ ประเด็นคือเกมเพิ่งอัปเดต สวย10หางเทพเทพ10หางจาก1/30เป็น1/2เหี้ยเกิน What ถ้ามึงเป็น1/15 1/20 1/10ผมไม่บ่นเว้ยแต่1/2 dude what the fuck what the fuck dude are you kidding me real game real game is you watching this are you fucking kidding me dude why Teen Tail it's so easy to get now I pray 3 days to get that dude listen to me real game I pray 3 days for Teen Tail now you update too easy to everyone forget. Look at the old player. Old player, they play so hard. They play hard. They pay their time. They take their time for a war mode. Now, you change it. Why, dude? I don't understand. Dude, why you do this? Fuck you, real game. I hate you. It Teen Tail is the 1 of 50. I don't care. It's 1 of 50, I don't care. But now it's a half, 15%. 15%. I don't understand. Why? Fuck you. Dude, fuck you, real game. If you're gonna ban me, Roblox, just ban. I don't care now. Fuck you. What this update, dude? Akuma. Yeah, right. Fusumi Spirai Osasuno. I just pray for today, for to get, dude, I don't care. What do you want to talk? I don't care. I pray today for get to snow. Like Satori and Obito. What the fuck are you doing, dude? If you listen that, I can speak English. Just shut up and fix this update, dude. This is too easy. It's fucking so easy. Share this game, please. โอเค เดี๋ยวอธิบายที่ผมบ่นนะครับ ที่ผมบ่นก็คือสมุริสปิไลอันเนี้ย get เว้ยอาคุมะเวอร์ชันปกติอะไอเวอร์ชันแรกผม get ว่ามันจะต้องทับ100ผมโอเคเว้ยอันเนี้ยโอเคใช่ไหมไอที่มันเป็นเนตรแหวนกระจอกอะเนตรแหวนที่กระจอกที่สุดอะชาลิงกันธรรมดาโอเคแต่ผมไม่เข้าใจอันนี้เว้ย The fuck เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนนะพอดีเลยอยู่ในเกมอันนี้เป็นอันนี้ 100% drop อันนี้ 100% drop ได้มาแล้วมันเป็น 100% drop อะคือ 100% drop แล้ว Fate Seal ปรับเป็น 1/20 โอเค get ไว้เพราะมันยาก Get เว้ย get เว้ยเพราะเปอร์เซ็นต์นี้มัน drop โอเค ชี้ control get แต่เฮีย10หางกูไม่เข้าใจ10หางกูโคตรไม่ชอบเลยจาก 1/30 เป็น 1/2 พ่อมึงอะพ่อมึงอะ มึงฟังคำกูนะ พ่อมึงอะ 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 พ่อมึงตาย เร็วเกม แม่มึงอะ ไอ้เหี้ย แล้วเกมมันอัปเดตเรียบร้อยครับ เรียบร้อย มึงโอเคอัปเดตสั้นๆนะครับเป็นอัปเดตที่เหี้ยที่สุดสำหรับผม สำหรับผู้เล่นเก่าคือเหี้ยมากอัปเดตนี้ นะครับ พ่อมึงตายสัตว์ อัปเดตนี้เหี้ยมากอัปเดตสรุปสั้นๆนะครับ ซาซานุโอไอเนตแรกเนตกระจอกจาก wave 15ที่โอกาส drop 50-50 เป็น drop 100% ใน wave 10ส่วนเนตอิทาจิ โฟร์ไลออนนี่ผมไม่แน่ใจเว้ย ทุกเนตมั้งอันนั้นเนตใหม่จาก wave 30ที่เป็น1ไอพวก1/5ไม่ใช่ไปเดี๋ยวผมลง wave 30ดิจาก1/5จาก wave 30เป็น wave 15โอกาส drop 100% อ่ะอันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกันเพราะกูเล่นถึง wave 30กว่าจะ drop ไอ้เหี้ย คามะ rate drop ปรับโอเคอันนี้ get เพราะมัน drop ยากจริงคามะอันนี้ get เป็น20 get พวก control พวกคาถาคุมลมปานเหี้ยอะไรพวกเนี้ย ปรับเป็น25อ่ะ get แต่10หาง fuck you 10หางนี่ fuck you เลย fuck you ไอ้เหี้ย มัน drop wave 20มันก็ง่ายปะ wave 20แต่มึง drop 1ใน2มึงเล่นแค่3 4 2ตามึงก็ได้แล้ว พ่อมึงอะ ทั้งกูเล่นเป็น4ชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมงก็กูจะได้10หาง มึงมาแจกแบบนี้เหรอไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นยังจะดีกว่า ไอ้สัตว์ คุย คุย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 ตรงนี้แหละท่านผู้ชมอัปเดตนี้คือคุยครับโชคดีครับขอโทษในคำหยาบจริงหัวร้อนผมไม่สนด้วยผมไม่เซ็นเซอร์ผมไม่ตัดออกไอ้สัตว์ อัปเดตที่เหี้ยนี่เหี้ยมาก เดี๋ยวผมขอฟังหน่อย
Yo boys, welcome back to new video.
ขอฟังคลิปด้วย
For this, the obstacles you guys had with it. So
อยากฟังเนื้อหาใน คลิป
it didn't drop, which is because it's a 0.5%, but you know what? I wanted to make it a 100% at round 10, and it took me about 10 minutes. Not, I think 8, maybe 8 minutes. I think the further rounds got, it took me more time, but it took me 8 minutes to get to round 10. Now the True Samurai Spirit Bankai Satori Forge Ryon, they're now changed from They're changed to 15, round 15, and they drop 100%. Previously, they were round 30, they randomized, and they were 20% drop. Now, the Fate Seals, those are like boss battles, but they were too rare. I changed them from 1 out of 50 to 1 out of 20. Now, that is a lot better. Now, for Chi Control, the Flame, Sword, Shock, Liquid Air, I changed those down from 150 to 1 out of 25. It's a lot better. I feel like it's more fair for what those do. Now the 10 tails, or the 9 tails, changed from 130 to 1 out of 2. So now it's a lot more easier to get. I wanted to make it easy for you guys to get, because when I experienced it, I got to round 20 and it took me 30-ish minutes. I'm going to cut the video at round 18, but you're going to see, I'm always going to be looking at the Mansion's Hell, and you pop out, never dropped. How to use the instead of adding new game modes, I want to add onto the current game modes because I feel like we have too many things. Sorry, I want to reward players. I want to reward <laughs> people that deserve it. Chances to become Sannin within the game. I want to reward people that deserve it. Now, if you can't tell, I'm a very rewarding guy. If you guys haven't seen their giveaways or any of it, I don't even ask you guys for followers from those giveaways.
อัปเดตก็ตามที่ผมพูดต้นคลิปอะ อัปเดตก็ตามต้นคลิปครับเกมครับเกมหัวควายครับเจอกันครับคนดู